พี่น้องโดนโดน
ปล่อยไปเดินตามไปเดินตามไปไม่ต้องล้างล้างขึ้นมาไม่ได้ปล่อยไหลลงไป
กดกดกด
ย้อนไปไปเดินย้อนลงไปเดินย้อนลงไป
มันอยู่เนี่ยพี่น้อง มุนแล้ว โอ้โห โดนแล้วโว้ย กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง R'Chart Suchart ครับผม วันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาตกปลา แม่น้ำมาสักหน่อยวันนี้ก็อยู่ที่ นี่ครับบางแขมนะ อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับ วันนี้ก็ออกมาตกปลา ตามหาปลาแม่น้ำมันนักหน่อย เปลี่ยนบรรยากาศครับตกปลาช่อนบ่อยนะช่วงนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานให้ได้รับชมมันหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวเอาอุปกรณ์แล้วก็ลุยกันเลยดีกว่าครับไปครับลุยๆมันๆนะครับวันนี้ก็อยู่กับเจ้าเซต spinning เรานะ นี่ก็ เป็นเซตนี้นะ จะเป็นเจ้ารอก Shimano Stradic ซี ไอ โฟร์ เบอร์ สองพันห้าร้อย ครับ กับพวกคัน G-Max Raijin ความยาว เจ็ดฟุตหก weight สายอยู่ที่ แปดขีดสิบเจ็ด ปอนด์นะ อาจจะไปตีทำระยะบ้างครับแต่เช้านี้จะเล่นบนข้างบนนี้ก่อนนะเผื่อเจอปลาแค้นะ โอเคไปเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเจอตัวมั้งหรือเปล่าเช้านี้ เหยื่อก็จะเป็นพวกปลั๊กอะไรก็ดีอะไรก็ว่ากันไปนะ ลุยกันครับผม มันหมานมันหมาน ไม่รู้วันนี้จะถมกี่ตัวนะ ไปลุยกันฮะ พี่น้องโดนโดน
ปล่อยไปเดินตามไปเดินตามไปไม่ต้องล้างล้างขึ้นมาไม่ได้ปล่อยไหลลงไป ปล่อยไหลไปเลยเดินตามไหลไป ไหลไป ไหลลงไปเลย
กดกดกด
ย้อนไปเดินย้อนลงไปเดินย้อนลงไป
มันอยู่เนี่ยพี่น้อง
มา ย้อนลงไป ไม่เอาลงมาน้ำข้างหลัง โยนไปให้เลยโลก เอาไปเอาไป
อยู่นี่อยู่นี่ เบรกพอไหลๆอย่างนี้พอไหม ย้อนดี
ไม่ต้องใช้นี่มากใช่แก้ให้ตึงนิดนึงเอาแค่สายเราว่าไหวอ่ะ เอาไปยืนสู้มันไม่ได้ตัวหรอก ต้องโหดมันลง
เล่นตรงไหนพี่น้อง
ฮะ
เอาเล่นตรงไหน
ขึ้นไปเลยอ่ะ
ติดปะวะ
พูดพูด
ฮะ มันจะออกไหมเนี่ย
ไม่เดินลงไปไง เอาท้ายหินเรามันจะที่ใจ
มันมุ่นแล้วเนี่ย ต้องลงไปจับแต่มั้ง
ถูกปะล่ะ
น่าจะยังอยู่อ่ะ
เนี่ยเห็นปะล่ะเราต้องเดินลงมาสู้มัน ให้ลงมานี่ดึงให้ลงมานี่
ยังขยับอยู่พี่พี่น้องยังขยับอยู่ ยังขยับอยู่พี่ยังขยับอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ ก่อนไหนพี่น้องเห็นไหม
ไปงัดไปเลยงัดไปเลยงัดสุดเลย ลากไปเลยไปเลยติดไม่แน่นนะติดไม่แน่นนะเข้าเข้าฝั่งนี้ดิเข้าเข้าชายนี้ดิ
โอ้เชี่ย มุนเยอะ โอ้โห โดนแล้วโว้ย ไอ้แค่ นี
ติดไม่ดีด้วย
่ โหนี่เดียวเองพี่น้อง
เห็นว่าต้องงัดงัดงัดก่อนมานี่ถ้าไปสู้ข้างบนสู้ไม่ไหว
โอ้โห โดนแล้วโว้ย นี่ปลาแค่นะ แค่วัว ใช่ไหมไม่รู้ว่าแค่อะไร
น่าจะไซส์นี้เนี่ยที่จะปิดลิงที่ระเบิดไปเลยอะ
โอ้เบลเลอร์เลยคุณผู้ชม ปลาแม่น้ำปิง โอ้โดนจนได้ครับ กัดปลักดำลึกห้าเซนนะค่อยๆไหลมาครับนี่ครับสวยงาม เอ๊ะเจ๊ โดนสักที โดนจนได้เมื่อกี้พี่เขาก็โดนครับ นี่ครับปลาปีศาจนะ นี่ได้ช็อตได้ช็อต เฮ้ยสวยงาม โอเคครับผู้ชม ได้เยอะแล้ววันนี้ โอเคนะปลาปีศาจ เนี่ย สวยงามไซส์ประมาณเกือบสองโลนะครับ โอเคไป ถ่ายรูปเดี๋ยวไปตามหากันต่อเท่แล้ววันนี้ <laughs> ในที่สุดก็เจอกันทันทีครับผม สวยงามยามเช้าครับไปเดี๋ยวตามมันต่อถ่ายรูปสักครู่ครับมือสั่นเลยนะ โอเคฮะ ฮะเอ้า หายแล้ว ไหลมาไหลมาพี่น้องไหลมา เอาเรื่องวะปลาเข้าปลาเข้าพี่ไปตี มาป่ะพี่น้อง นอนคันนอนคันนอนคัน เนี่ยพี่น้องโดนปลานะ ปลามตามอยู่ น่าใจแค่ นี่ของเราก็ขึ้นขึ้นมานะ เดี๋ยวไปช่วยพี่ก่อนครับ ลุ้นกัน โอ้ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยนู่นนะลากขึ้นมาแล้วใส่ ครึ่งโล นี่ <laughs> แขเข้าครับแขเข้าเนี่ย โดนจนได้อะ
ตัวน้อย เนี่ย
เว้ย
เคสเนี้ยเอายาก
อืม
ถ้ามันไม่วิ่งลงอ่ะ
เมื่อกี้มันก็จะสวนไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่ตัวมันเล็กไงเรางัดได้
อืม
ถ้าตัวใหญ่เราสู้มันไม่ได้ไง
โอ้ไซส์ ไซส์ครึ่งโลได้ไหม ไม่ถึงเหรอ กัดปักเหมือนกันนะโหเข้าหนวดเหมือนกันนะอยู่อย่างเงี้ย สวยงามแน่นตึ๊บ
ไงก็ไม่หลุด
โอ้เข้าปากล่างด้วย ไปตามหากันต่อ เผื่อจะเจอกันอีกนะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะ โดนไปอ่ะ เนี่ยกำลังโดนกันตัวใหม่เยอะนะเจมส์เดี๋ยวไปช่วยพี่เขาก่อน ครับครับ เอามาตัวใหญ่ไหมพี่น้อง โอ้ วันนี้เดือดวันนี้เดือด ค่อยๆพี่ค่อยๆมาอยู่มั้งพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว แค่เปล่าแค่เปล่า อุ้ยใสสวยให้จับไหม จับไหมพี่หรือลากขึ้นนู่นพี่น้อง อันนี้เลยเหรอ
ราชาตับหัก
เดี๋ยว โอเค
แจ๋ว
โอ้ไซส์สวยขึ้นมาแล้วไม้แต้มแล้วครับผมพี่น้องนะ อึ๊บ โดนจนได้ <laughs> ลงไปในน้ำไม่กัด แค่เข้าแค่เข้า อืม
ลองดึงเบรกดิ
ฮะ
ลองดึงเบรกดิ
โอ้เบรกหวานเจี๊ยบเลยอะ
ต้องปล่อยไหลลงอ่ะ พอเราสู้กับมันข้างบนเราไม่ได้ตัว
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบต่อช็อคก่อนไม่ทันเขาแล้วเนี่ยเขาไปสองแล้ว โอเคครับผมผมต่อช็อคสักครู่นะ
เขาไม่ได้แนวคลาสสิกไง
ต้องจัดตัวผมกำลังมาเลยช่วงนี้
ติดอยู่
มันมันถึก มันได้ยังไงอะ
มันไม่พอกันเหรอ อันนี้เจนหนึ่งนะเจนสองเนี่ยเหรอ
แล้ว อันนั้นมันใหม่กว่าไอ้นั้นมันตัวนะ
แล้วอันนั้นเจนสองคนเล่นเยอะกว่า
อ่าคนเล่นเยอะกว่า มันทรงมันทรงแบบไหนมันมัน
เรื่องแปลกนะพี่ไม่รู้เป็นหาอะไรชอบชอบอะไรพี่ก็เขาไม่ค่อยชอบกัน พี่เห็นแล้วเห็นแกไอ้ที่
แปลก ติดตรงไหน
ที่มีธรรมชาติ
มันหย่อนแล้วก็ออกเลย ไม่ต้องโดน ตัวน้อยตัวน้อย
ลากลากลากเลยคนคนไม่ลงลง
เอาขึ้นเลยดิเอาขึ้นเลยนี่ โดนแล้ว
แล้วโดนทั้งวันไม่ได้ไปแล้ว
<laughs> มาแล้วครับแต้มที่สองครับคุณผู้ชม แชร์นะนี่ โดนโดนโดนมาเรื่อยๆนะ นี่ครับนี่แต้มนี้ก็ กำลังกินเหมือนกันนะจ๊ะ นี่ฮะ แคะแคะแคะ สวยงามครับ ตรงนี้น้ำมันลงนะครับ น้ำลงปลาก็เข้าเรื่อยๆครับ ไป ถ่ายรูปลุยกันต่อดีกว่ามาแล้วแต้มที่สอง เดี๋ยวจะมีแต้มเพิ่มครับผมสวยงาม นี่ครับคุณผู้ชม แค่แต้มที่สองของเรานะไอ้ ไซส์ กำลังแซบนะไซส์นี้ โอเคไป ไม่แน่ก็อาจจะปล่อยนะเดี๋ยวดูก่อนอีกทีถ้ามีแต้มไซส์ใหญ่ๆเพิ่มก็อาจจะปล่อยตัวนี้ไปนะครับ โอเค ไปแล้วแต้มที่สองเดี๋ยวไปตามมันต่อนะเผื่อจะเจอแต้มเพิ่มครับ ไปลุยๆฮะ ครับคุณผู้ชม <laughs> ได้เวลากลับมาแล้วได้เวลาปลาขึ้นแล้ว นี่ผลงานวันนี้นะโอ้พี่น้องสามตัวแล้วมั้งนะ
สองมั้ง
ใช่เหรอ
ถ้าไม่หลุดสาม
อืม
ว้า โอ้ยตายหมดเลยว่ะน้ำแรง
ตายเหรอ ของผมยังรอดอยู่ เนี่ยพี่น้องสองตัวนะ อืม ตอนนี้ปลาแค้เดือดนะเช้านี้ <laughs> หลุดกันไปก็หลายตัว แต่ก็ถือว่ามีตัวให้กัดได้โอเคนะครับผม เออวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมเสียงน้ำมันจะดังหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวไปปิดคลิปข้างบนนั้นอีกทีนะผม นี่ครับคุณผู้ชมผลงานวันนี้นะครับนี่ ผักแค้นะสองแต้ม อืม โอ้ไม่เจอกันมา หลายเดือนอยู่นะครับ ปลาแค้ปลาแค้ กดดีจังเลยนี่ เนื้อนี่อร่อยมากครับผมบอก เหลืองอ่อยเลยครับเนื้อ ผัดชาอย่างเด็ดครับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอตัวกลับไป พักผ่อนก่อนแล้วกันนะ วันนี้ก็ถือว่าโอเคครับหมานเนี่ยนะครับ พี่น้องก็ได้ไปสองตัวผมได้สองตัว ถือว่าสนุกสนานกันไปอีกหนึ่งวัน โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าจะพาไปตกปลาอะไรฝากติดตามรับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ครับบ๊ายบายครับ